ทักทายทุกท่านนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดไหม ทักทายทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณนินิวนะคะ สวัสดีคุณนินิวนะฮะ คุณสมพรมีเพชรนะฮะ นะ เพื่อนๆทยอยกันเข้ามานะครับ ทักทายกันด้วยนะครับ นะ ผมจะได้อ่านชื่อว่าถูกว่าใครเนาะเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ ซินแสหมิงนะครับ ไลฟ์สดอยู่ในสองช่องทางนะครับ หนึ่งก็คือทาง TikTok นะครับ ที่เห็นผมอยู่ตรงนี้ที่ผมชูหมายเลขหนึ่งนะ สอง ที่เห็นผมชูสองนิ้วนี่คือทางบ้านสีแดงนะคะ คุณกัปตันพัดมาแล้วนะฮะ คุณอารยา เอาคุณปิ่นคอฟฟี่ก็มาด้วยเหรอ คุณประวิทย์นะครับ น้อยอาราม นะครับ ทักทายคุณอาริยานะครับ อาริยาพระสุพระสุโร สวัสดีนะครับ คุณนิดหน่อย สวัสดีนะ โอ้ย นะฮะ คุณปิ่นบอกว่าสวัสดีค่ะ อาจารย์สุดหล่อ โอ้ ทักทักอย่างนี้อีกแล้วอืม ทักอย่างนี้ต้องดมยาดมให้เป็นเกียรติแก่คุณปิ่นหน่อยนะ โอ้ย หอมชื่นใจนะ คุณลิตเติ้ลฮาร์ทสวัสดีนะคะ คุณวดีสวัสดีค่ะ นะ คุณเจมหาเฮง คุณฟุไอ้คุณตู่นะฮะวิอ่านยังไงฟุวะ เห็นอยู่แล้วว่าเออตัวทีฮะ คุณโน้ตโน้ตโน้ตนะครับ จริงๆใช้ไม้ยมกก็ได้ โน้ตแล้วก็ไม้ยมกไม้ยมกอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าโน้ตโน้ตโน้ตอ่ะ <laughs> เออเอา ทักทายเพื่อนๆนะ นะ อืม แหมคุณโน้ตก็หัวเราะมาเลยนะครับที่สามีพูดผิดตรงไหนปะโถเอ้ยนะ ไงก็ดมยาดมเป็นเกียรติให้กับคุณโน้ตหน่อย เพราะว่ามีชื่อตั้งโน้ตโน้ตโน้ตนะ อืมนะฮะคุณแจ็คอโยธยาศรีรามเทพนครนะครับคุณวัดดีคุณ ไอโฟน นะอ้าวเพื่อนๆทยอยกันเข้ามาแล้ว เรื่องของเรื่องนะครับวันนี้นะเดี๋ยวผมทักใครไม่ทันก็ คุยกันไปเอ่อคุยกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมสะดวกตรงไหนผมก็จะทักทายท่านไปนะก็ดีใจที่เข้ามากันทุกท่านเลย นะคะสวัสดีนะฮะนะฮะ คุณคุณคุณเตียวที่เป็นแอร์สวัสดีนะคะอืม คุณกะเพราเนื้อพิเศษเผ็ดๆนะฮะ เสียงอาจารย์เหมือนเหมือนคนภาคพันธมิตรเลยเอาก็เนี่ยภาคพันธมิตรอยู่เนี่ยโอ้ โอ้ ไม่น่าเลยอาชีเอ้ย เราบอกท่านแล้ว ท่านต้องเข้ามาดูไลฟ์สดก่อนท่านค่อยไปทำมาหาแดกหรือว่าค่อยไปกินของอร่อยอร่อย อย่าลืมดูไลฟ์สดก่อนนะเออเพื่อจะได้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียว เป็นแผนที่ชีวิตนะนะครับโอ้ยทำไมผมต้องมาทำเสียงอะไรอย่างนี้ด้วยนะนะครับ <laughs> อ่าทักทายทุกท่านนะครับคุณสมศักดิ์ยังมีสุขมาแล้วนะครับ คุณโน้ตมอบ mini heart ให้นะครับซินแสหมิงก็มอบ ไม่ใช่ mini heart นะนี่เขาเรียกนิ้วล็อกเนี่ยเคยเป็นนิ้วล็อกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเนี่ยมอบนิ้วล็อกกลับไปให้นะคะ mini heart นั่นแหละแหมนะครับนะ สวัสดีนะครับคุณ เอาคุณกัปตันพัดส่ง Super Thanks มาให้เป็นปฐมฤกษ์อีกโอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะคุณกัปตันพัดผมเพิ่งเห็นนะครับ คุณจิรานะครับคุณสุภชาติวีรพงษ์เมธค่ะอาจารย์โคตรโคตระแม่นโอ้ยขอบคุณนะคะ คุณปิ่นบอกว่าอาจารย์สุดหล่อทานข้าวกลางวันยังคะ แล้วไม่ทานมื้อเช้าเหรอข้าวไม่กลางวันเลยเหรอ อะไรของคุณปิ่นวะเออ เออจริงๆนะ คุณประนมนะฮะสวัสดีค่ะธนูนะคะเอ้านะเพื่อนๆทยอยกันเข้ามาแล้ว นะครับผมจะเริ่มไลฟ์สดอืม นะ นะครับเลยนะครับนะตอนนี้นะครับเพราะว่านะครับในเที่ยงวันทันดวงวันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญเหลือเกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธ ก็จะย้ายนะครับดาวพุธก็จะย้ายในวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเมษายน นะครับย้ายย้ายตรงนี้สำคัญเพราะว่า ไปร่วมอยู่กับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำจริงๆพุธกับศุกร์ก็เคยอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วแล้วเขาถอยกลับมาอันนี้ย้ายอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการย้ายที่เสถียรแล้วล่ะทีนี้นะครับ แล้วก็ พุธไปร่วมศุกร์นั้น ก็มีนะครับราหูอยู่ด้วยนะฮะไม่รู้จะเข้ามาทำเตี่ยอะไรราหูเนี่ย เออเว้ยเฮ้ยแล้วก็มีดาวอาทิตย์ด้วยนะครับนะครับนะฮะอ่าฮะ สวัสดีนะครับคุณอาฟานะครับสวัสดีนะฮะคุณอาฟามาแล้วนะครับ นะครับคุณหมวยหมวยสวัสดีนะฮะคุณราตรีพรพลนะครับ คุณฟ้าสกายบอกว่าสวัสดีค่ะสินแสโอ้โหพิมพ์อย่างนี้อีกแล้วสินแสที่หล่อที่สุดในประเทศไทยเนี่ยพิมพ์อย่างนี้อีกแล้วอีกแล้ว นะงั้นก็ขอดมยาดมให้เป็นเกียรติหน่อยก็แล้วกันนะ เป็นเกียรติแก่ท่านที่เม้นมาว่าหล่อที่สุดในประเทศไทยนะฮะอืม เอา นะครับเริ่มเริ่ม เริ่มที่ลัคนาราศีไหนก่อนดี เอ้ยเริ่มที่ลัคนาราศีไหนก่อนดี นะฮะคุณจ้าจ้ามาแล้วคุณปังปอนมาแล้วนะฮะ นะฮะ นะฮะคุณตู่คุณยาดมเล็กแท้ออกเขาชื่อเขานั่นแหละเขาชื่ออะไรเขาไม่ได้ชื่อยาดมเล็กแท้เขาบอกว่าเราเนี่ยยาดมเล็กแท้ห้วย พิมพ์ขึ้นมานะครับเพื่อให้ระบบนะครับเพื่อให้ระบบมันมีการเคลื่อนไหวนะครับ นะฮะเพื่อให้ระบบมันมีการเคลื่อนไหวเปิดกั้นการมองเปิดการมองเห็นนะครับคุณเป้ยบิวตี้มาแล้วนะฮะเปิดการมองเห็นจะได้ รับชมกันแบบไม่สะดุดเลยนะครับนะครับคุณโน้ตโน้ตโน้ตมาอีกอีกรอบหนึ่งคุณเลดี้มายานะครับเนี่ยแหละพอพิมพ์เมนต์กันมามันก็จะเปิดกั้นการมองเห็นแบบนี้แหละ นะครับนะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะฮะคุณประนมนะฮะคุณ ใบเฟิร์นนะฮะใบเฟิร์นเศรษฐีโคตรเฮงก็มาคุณสาธิตคุณต้อมคุณธานีแก้วกลมอ้าวเอาละนะครับ อย่างนั้นนะครับคือพิมพ์กันมาเยอะมากผมก็เลยไม่รู้จะเริ่มลัคนาราศีไหนก่อนก็ขอเริ่มที่ลัคนาราศีที่เป็นเจ้าภาพก่อนเลยก็แล้วกันสวัสดีคุณอ้อมกอดนะครับนะฮะ พันปัญญาปัญญา ปัญญานันหรือเปล่าผมอ่านผิดผมขอโทษด้วยนะดมยาดมให้เป็นเกียรติคุณอ้อมกอดหน่อย เอ้ยนะฮะชื่นใจนะฮะมาแล้วนะฮะ คุณกุหลาบเอ้านะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะเริ่มใครก่อนก็ขอเริ่มที่ลัคนาราศี ลัคนาราศีอะไรลัคนาราศี เอออ่าหันอย่างนี้แล้วจะตียังไงเล่า <laughs> อืม นะครับ ขอเริ่มที่ลัคนาราศีมีนก่อนเลยเพราะว่ามีนนั้นเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าดาวพุธจะย้ายเข้าไปทับที่มีน แล้วไปอยู่กับดาวศุกร์นี่ขั้วสีตีธาตุนะในเรือนธาตุน้ำเลยนะจะบอกให้ นะครับย้ายย้ายแบบเนี้ยพอจังหวะดีเนี่ยตั้งตัวได้เลยนะเว้ยถ้าจังหวะดวงดีๆสัมพันธ์กับดาวตรงนี้ในทางที่ดีเนี่ย นะเออนะฮะนะครับนะเอ้า ลัคนาราศีมีน ดาวพุธจะย้ายเข้าไปร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำพุธจะย้ายเข้าไปร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำในเรือนธาตุน้ำด้วย นะครับส่งผลอย่างไรกับทั้งสิบเอ่อกับทั้งสิบสองลัคนาราศีเราเริ่มที่ลัคนาราศี มีนก่อนเลยนะครับพอย้ายตรงนี้ถือว่ามีนเป็นเจ้าภาพไปโดยปริยายนะ ชาวลัคนาราศีมีน นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพุธย้ายไปทับลัคนาราศีของคุณนั้น ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำ อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นคู่สติปัญญาแต่ก็ไปร่วมกับราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรู ด้วย นะ โหราศาสตร์มันมีเสน่ห์มีความพิสดารตรงนี้แหละบางทีก็ย้ายไปอยู่กับดาวที่ดีแล้วก็มีดาวที่ไม่ดีมาคั่นๆกันอยู่แบบนี้ นะครับส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีน นะ ประการที่หนึ่งเลยดวงจะกลับพลิกกลับทำมาหากินคล่องตัวขึ้น นะครับในวันที่สิบเอ็ดเมษายนช่วงบ่ายสามโมงกว่าๆที่ดาวย้ายเนี่ยพอหลังจากนั้นปั๊บ อีกอีกแป๊บหนึ่งอ่ะแป๊บหนึ่งของผมนี่ไม่ใช่ สี่ห้า นาทีแล้วทำมาหากินดีไม่ใช่อย่างนั้นนะเออ ขอบคุณคุณชุติการสำหรับกุหลาบนะคะขอบคุณมากนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นติดต่องานมีความสำเร็จ คุยกับลูกค้าคุยกับซัพพลายเออร์ คุยกับ เอ่อคนที่เป็น prospect ต่างๆนะครับก็จะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ นี่แหละคือชาวลัคนาราศีมีน นะครับติดต่ออะไรก็จะสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจการเงินการทองจะดี พูดง่ายๆคือวาสนาในเรื่องการเงินจะขยับดีขึ้นอย่างมากชาวลัคนาราศีมีนคุณไปดูได้เลย นะ แต่เรื่องที่ต้องระวัง ก็เป็นเรื่องเงินเช่นกันอ้าวแล้วไหนซินแสหมิงบอกดีล่ะอ้าวส่วนดีก็คือส่วนดีสินะครับก็คือศุกร์มันไปร่วมกับ พุธไปร่วมกับศุกร์คู่ธาตุน้ำ แต่ศุกร์ก็ไปร่วมกับราเออพุธก็ไปร่วมกับราหูคู่ศัตรูด้วย การเงินการติดต่อต่างๆถือว่ามีความสำเร็จดี นะ แต่ให้ระวังมิจฉาชีพ นะให้ระวังมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะมาหลอกลงทุน นะ หลอกขอหยิบขอยืมหลอกให้โอน หลอกให้รัก นะหลอกให้เสียชื่อเสียงต่างๆดูดูให้รอบคอบด้วยเพราะว่าพุธร่วมกับศุกร์นั้นเป็นคู่ธาตุน้ำคู่อสีตีธาตุในเรือนธาตุน้ำน่ะดีจริงดีของแท้เลย ชีวิตใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนและติดขัดอยู่จะขยับดีขึ้น แต่ นะครับส่วนที่ต้องระวังก็คือต้องระวังแยกกันให้ออกนะ ยิ่งตอนนี้ดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวพฤหัสไปอยู่กับดาวมฤตยูเจ้าแห่งโซเชียลด้วยระวังมันมาในรูปแบบของโซเชียลนะ นะดูให้ดีนะเข้าไปแอปหาคงหาคู่ไปเจอกันแบบไม่ได้รู้ เออรู้สี่รู้แปดเออนะฮะ นั่นแหละ ดูให้ดีนะครับ นะดูให้รอบคอบด้วยในช่วงจังหวะที่ดาวเดินแบบนี้ นะแต่ไอ้ส่วนที่ดีก็ดีจริงๆไอ้ส่วนที่เกี่ยวกับทำมาหากิน ส่วนที่ทำให้คุณเองนั้นรับทรัพย์เนี่ยไอ้ส่วนที่ดีละดีแน่ละไม่ต้องกังวลเลย ขอให้สบายใจได้ขอให้สบายใจได้เลย นะครับแต่ไอ้เรื่องที่ต้องระวังก็ต้องระวังนะดูให้รอบคอบแล้วกัน นะครับนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เออมันดาวมันร่วมๆกันอยู่ตั้ง สามสี่ ดวงตรงเนี้ย นะดูให้รอบคอบนะครับซินแสหมิงก็มา มาบอกมาเอ่ออธิบายให้ฟังตามดาวเลยผมจะอ่านอะไรตามดาวทั้งหมดนะครับจะไม่มี การอ่านอะไรนอกเหนือจากนี้นะจะอ่านตามดาวทั้งหมดเลย นะครับเพราะว่าเราศึกษาเราเราเรียนมานะครับเราก็จะมาอ่านตัดจากตามดาว ในความเป็นมาที่ดาวมันมีการเดิน นะครับนะ ก็ส่งผลกับชาวลัคนาราศีมีนด้วยประการฉนี้ แล้วส่งผลเรื่องความรักให้มีนด้วยหรือเปล่าส่งผลครับ ส่งผล ชาวมีนมีทั้งสุขทั้งทุกข์ปนปนกันอยู่นะครับมีความรักนะครับแต่อาจจะเปิดเผยไม่ค่อยได้ ก็มีความเป็นไปได้นะชาวลัคนาราศีมีนนะนี่แหละมาบอกกันก่อนนะครับ นะนะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีมีนอีกเรื่องหนึ่งนะครับนอกจากเรื่องของการเงินที่โดดเด่นแล้ว ดาวพุธนั้นนะยังบ่งบอกว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนนานาประการจากครอบครัว นะจะลงทุนธุรกิจจะขอความเห็นชอบจะทำอะไรก็คนในครอบครัวมักจะให้การสนับสนุนมักจะให้การเกื้อหนุนอยู่เสมอ ในช่วงจังหวะที่ดาวพุธขยับย้ายตรงนี้นะครับขอทาลิปติกหน่อยนะอืม นะครับนะครับ ทำไมหอมจังวะ อืมหอมขนาดนี้เนี่ยแม่งกินซะดีไหมเนี่ยยิ่งหิวหิวอยู่โอ้ยหอมจริงๆเลยลิปสติกนะฮะ นะนี่คือชาวลัคนาราศีมีน นะครับมีใครลัคนาราศีมีนบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้ผมด้วยนะขอบคุณสำหรับหมวกเอาขอบคุณไม่ทันซะแล้วนะฮะหมวกกับหนวดนะฮะคุณกะเพราเนื้อพิเศษเผ็ดๆโอ้ยขอบคุณนะครับกะเพราเนื้อนี่ของโปรดผมเลยนะฮะอืม นะฮะคุณรุจิยาสวัสดีนะครับเอ้า ถัดจากชาวลัคนาราศีมีน นะถัดจากชาวลัคนาราศีมีนผมขอ